สวัสดี เอฟ ซี บอนสีของน้องแบงค์นะครับ วันนี้น้องแบงค์มีบอนสีนะครับ หลักสิบนะครับ แล้วก็หลักร้อยมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ น้องแบงค์แจ้งค่าส่งนะครับสำหรับคนที่โอนนะครับ ค่าส่งก็เจ็ดสิบบาทนะครับ แต่ถ้าปลายทางเป็นแปดสิบบาทนะครับ เป็นราคามาเหมานะครับท่านผู้ชมนะครับ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่สามหก หกแปดสองห้า นะครับ สามารถแอดไลน์ได้นะท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ามีบอนสีอะไรบ้างนะท่านผู้ชมนะครับ มาที่ต้นแรกกันนะครับ ชื่อว่าเพชรพันล้านนะท่านผู้ชมนะครับ นี่เพชรพันล้าน เวลาตอนกัดสีนะครับ จะสวยมากนะท่านผู้ชมนะครับ เพชรพันล้านน้องแบงค์ปล่อยอยู่ที่ไซส์เนี้ยก็คือราคาเจ็ดสิบบาทนะครับ เจ็ดสิบบาทหมดเลยนะครับ มาที่ต่อต้นต่อไปนะครับ นารายณ์เรืองภพนะ นารายณ์เรืองภพขายอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะ ต้นนี้มีเพชรพันล้านติดมาด้วยนะครับ นารายณ์เรืองภพนะครับ ปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ นารายณ์เรืองภพเนี่ยอยู่ในตับเทวดาประจำเสาเรือนนะท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช่ฮกหลงนะท่านผู้ชมนะครับ ใครสนใจนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ ไก่ตัวงาม น้องแบงค์คิดไปต้นละห้าสิบนะครับ ไก่ตัวงามห้าสิบบาท อันนี้ก็ไก่ตัวงามห้าสิบบาท มีลูกแล้วด้วย ไก่ตัวงามห้าสิบนะครับ เดี๋ยวไปช้าๆนะท่านผู้ชมนะครับ มีบอนสีหลายพันเลยนะครับ บ่อเงินนะครับ บ่อเงินอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับ เรือนหลวง เอาไปต้นละห้าสิบบาทนะครับ ต้นนี้ชื่อว่าพระบังโพยภัยนะท่านผู้ชมนะครับ ชื่อเป็นมงคลมากนะครับ แล้วก็สวยมากนะท่านผู้ชมดูพระบังโพยภัย เอาไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชมนะ พระบังโพยภัย มีหลายต้นนะ หลายต้นให้เลือกนะครับ ต้นนี้ก็หนึ่งร้อยบาทหมดนะท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ พระบังโพยภัยนะครับ อ่าต้น ต้นนี้นะครับ ชื่อว่า อ่าบอนกระดาษด่างนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีด่างอยู่แค่ใบเดียวนะท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อว่ามัคควานนะครับ เอาไปหกสิบบาทพอนะมัคควานนะครับหกสิบบาท ต้นนี้ก็มัคควานหกสิบบาทนะครับ ยังมีต้นอะไรอีกโอ้โห ต้นนี้สวยมากท่านผู้ชมนะครับ ชื่อว่านางสวาหะนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นางสวาหะสวยมากท่านผู้ชม เป็นบอนสีนอกตู้ทั้งหมดนะ รากทะลุกระถางแล้วทุกคน โอ้โห สวยมาก ต่อไปนพเก้าลุ้นนะครับ เอาไปแปดสิบบาทนะครับ นพเก้าลุ้น ปอกเงินต้นนี้กัดสีชมพูแล้วน้องแบงค์ขอแปดสิบบาทนะท่านผู้ชมนะครับ สวยมากบ่อเงินน้องแบงค์เพิ่งเคยเห็นกัดสีชมพูเพราะว่าเลี้ยงนอกตู้นะโดนแดดสวยมาก อันนี้นพเก้าลุ้นนะแปดสิบบาทนะครับ พระบางโพยไพรต้นละหนึ่งร้อยนะท่านผู้ชมนะครับ มีต้นอะไรอีกนะ อันนี้หนุมาน หนุมานเข้าเฝ้านะท่านผู้ชมเอาไปต้นละแปดสิบบาทนะครับ สีปาก ห้าสิบบาทนะครับ ม่านนางพิมพ์นะครับอยู่ที่ เอาไป ห้าสิบบาทนะครับม่านนางพิมพ์นะครับ มีต้นอะไรอีกนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ตัวนี้ม่านนางพิมพ์นะครับห้าสิบบาท พริกกับเกลือนะครับสวยมากตัวนี้ท่านผู้ชมนะครับเอาไป แปดสิบบาทนะท่านผู้ชมสีกัดกัดสีสวยมากเดี๋ยวนะมั้ง นี่ครับพริกกับเกลือแปดสิบบาท ตัวนี้ชายชนนะคะชายชนลุ้น เอาไปหกสิบบาทนะครับ มีต้นอะไรอีก เคียงเลนะครับเคียงเลเอาไปสามสิบบาทนะ ต้นใหญ่มากนะครับ ก็วันนี้มีคลิปสั้นๆแค่นี้นะท่านผู้ชมนะครับใครสนใจก็สามารถโทรมาถาม บอนสีน้องแบงค์เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนต้นนี้น้องแบงค์ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับเอาไป เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะครับสีแดงสวยมาก มีลูกแล้วนะท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นกวนกวนอูนะครับเอาไปสามสิบบาทนะ โอเคนะครับใครสนใจต้นไหนก็สามารถโทรมาหาน้องแบงค์ได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปของน้องแบงค์ด้วยนะครับเดี๋ยวน้องแบงค์มีบอนสีราคาแบ่งปันมา อัปเดตอีกนะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มาต่อกันอีกนิดนึงนะครับก็มี นางเสือดาวนะครับนางเสือดาวขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับยุทธหัตถีต้นละร้อยห้าสิบนะท่านผู้ชมนะครับมีสองต้นเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะครับรัตนมณีนะครับเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมรัตนมณี นะครับ วันนี้น้องแมงก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ